สวัสดีครับผมอ่าต้องขอกราบสวัสดีสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชม ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ อ่าเรามาเจอกันนะครับผม กับรถเข้าใหม่นะครับอัปเดตรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้เป็น รถไถอิเซกินะครับผมอิเซกิขนาด สามสิบสองแรงเครื่องยนต์สามสูบ อ่ามาพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นครับด้านหน้าผานหลังโรตารี่นะครับ อ่าดูรอบๆคันกันก่อน ติดชุดด้านหน้า ของสมบูรณ์แท็กเตอร์มานะครับชุดด้านหน้าใหม่ๆเลย เป็นรถเก่านอกใช้งานในไทย มาหนึ่งปีนะครับผม อิเซกิ แลนเดอร์สามสิบสองแรง หางเป็นระบบหางธรรมดานะครับไม่มีไฟฟ้านะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังโรตารี่นะครับผานพวนเป็นผานพวนห้าใบ ยางหลังสภาพสวย ครับตัวนี้เป็นรถโฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อครับรถเพิ่งมาถึง อ่ะเอามาให้ดูสภาพกันก่อนเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดู เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ ตัวนี้จะเป็นอ่าเกียร์ shuttle นะครับ เดินหน้าถอยหลังที่พวงมาลัยเลยนะครับผม มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังโรตารี่นะครับ สภาพพร้อมใช้งานเลยตัวนี้ เอามายังไม่ได้ล้างเลยครับ เอามาให้ดูสภาพก่อนเลย มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังโรตารี่ราคานี้สุดพิเศษนะครับ จัดราคาพิเศษไปเลย หนึ่งแสนสองหมื่นบาท สภาพสวยเดิมครับสวยเดิม หนึ่งแสนสองหมื่นบาทส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรนะครับตัวนี้ อ่า รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นทุกรุ่นครับ สนใจติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับผมตามเบอร์โทรนี้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้านะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง ห้า ห้าและศูนย์ เก้า หก แปด สี่ สอง หก หก สอง ห้านะครับผม รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ขับง่ายครับเป็นรถเป็นเกียร์ shuttle นะครับตัวนี้ เป็นเกียร์ shuttle ขับเคลื่อนสี่ล้อ สิบสองเกียร์เดินหน้าสิบสองเกียร์ถอยหลังครับ อ่า เป็นพวงมาลัย power นะครับตัวนี้ ท่านใดหารถไซส์ขนาด เล็กไปไว้ทำไร่ทำนาอ่า ถือว่าตอบโจทย์ครับคันนี้ สภาพสวยเดิมเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปอายกผ่านหน้าผ่านหลังดู ผ่านหน้าผ่านหลังใช้งานปกตินะครับไม่ต้องเร่งเครื่องนะครับตัวนี้ อ่าผ่านหลังสวยๆเลยผ่านหน้าก็สวยๆเลยครับ อ่าถ้าใดสนใจก็ อ่ กิ้งกลางมาคุยกันนะครับผม หรือว่ามาดูรถตัวจริง อ่าอยู่ที่สาขาหนึ่งครับ ที่หมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยู่ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศคูเมืองครับ ห่างตัวอำเภอประมาณ หก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม อ่า ที่สาขาหนึ่งเลยครับ ทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ บริษัท ที เอส Tractor การเกษตรยนต์ สองพันสิบสอง จำกัด อ่าสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบพระคุณจากใจทีมงาน พิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับ อ่า ดูรอบๆคันกันก่อน ยางเส้นนี้ใหม่ๆเลย เปิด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  เปิดฝาครับ เปิดเป็นเกียร์ shuttle นะครับ เดินหน้าถอยหลังที่พวงมาลัยเลย หนึ่งแสนสองหมื่นบาท ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตร ของแถม ห้ารายการมีให้เหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นเบียร์หนึ่งลังน้ำอัดลมหนึ่งลัง ข้าวสาร หนึ่งกระสอบ น้ำเปล่าสิบแพ็ค รถยนต์สามสูบนะครับ เครื่องไม่มีไอนะ เครื่องไม่ไอน้ำไม่ดัน สวยเลยครับ น้ำใสๆเลยครับ สนใจยังไงโทรมาครับผม นี่ครับเกียร์ shuttle อยู่ที่พวงมาลัยเลยเดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย อ่า ขับง่ายครับพวงมาลัย power พวงมาลัย power เบาๆเลย สนใจยังไงโทรมานะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปสำหรับคลิปนี้ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงขอบคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม สวัสดีครับอ่ะไปเลย เอาฝาครอบนะ อ่ะเดี๋ยวลองวิ่งอีกรอบหนึ่ง จวดเลย ฝากเกตดินมองนี้เลยนะ ฝากเคี่ยดินมองนี้นะมองขอบน้ำน้ำพุ่งๆนะมันบ่เรียบ อ่ะไปเลย ฮะ อ่ะเดี๋ยวเราแป๊บนึง อะไรอะไรนี่ ไวๆมั้ง ไปแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับ